รักวุ่นวายของเจ้าชายกาแฟ โกอึนชัน ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของผู้เป็นลูก เธอต้องทำทุกอย่างเพื่อดูแล และช่วยเหลือครอบครัว ทำให้เธอเปลี่ยนภาพลักษณ์จากหญิงสาวแสนหวานมาเป็นชายหนุ่มหน้าเด้ง โกอึนชัน มีนิสัยห้าว และพูดตรงไปตรงมา หลังจากเกิดเหตุการณ์ตกกระไดพลอยโจร จนทำให้ชเวฮันขยูน ชายหนุ่มเจ้าของร้านกาแฟ Coffee Prince เข้าใจผิดว่าเธอเป็นผู้ชายจริงๆ ทำให้โกอึนชันได้เป็นพนักงานในร้านนั้น และเริ่มตกหลุมรักเจ้านายอารมณ์ร้ายอย่างเขา ฝ่ายชเวฮันขยูนก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆกับโกอึนชันเช่นกัน ถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจว่าเธอเป็นผู้ชายมาตลอดก็ตาม ความวุ่นวายนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน รักวุ่นวายของเจ้าชายกาแฟ
La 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 la.